เนี่ยมันจะใช้ตรงไหนจะได้รู้ว่าผ่านสามอันมันเหลืองอยู่ กี่อัน
เป็นไง
อร่อย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อร่อย
มันอร่อยอ่ะโอ้แจ๋ว เฮ้ยน้ำจิ้มใช้ได้เลยลองน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรเนี่ยนะบอกแล้ว
เออ น้ำจิ้มอร่อย
เราน้ำจิ้มเหลือง
มึงลองดิลองดิล่ะลองก่อนดิอ่ะ อร่อยกว่าน้ำจิ้ม
เหลือง
เอออร่อยน้ำจิ้มเหลืองอ่ะจิ้มเต้าเจี้ยวอ่ะ
นี่เต้าเจี้ยวอ่ะ อืมมันพอแล้ว
ได้ไหม แจ๋วไง
อืม
น้ำจิ้มมันทำให้แบบดับกลิ่นดับอะไรแบบว่าไอ้นี่เลยนะ ลองมาลองนี่ มันแปลกดีอ่ะมันแบบ ข้าวมันพอดีด้วยนะ ได้ไหม
ไม่รู้เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมได้หิว
น้ำจิ้มมันนี่อร่อยกว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
เออ มันมันมันเคี่ยวเปรี้ยวมะนาวด้วย
อืม ไม่มาหมด
พอให้คนอื่นชิมมั่งอ้าว ลองดิเป็นไง
เรากินข้าวอยู่วะ
ลองดิ
อืมอร่อยจะเลย
ได้ไหม
อืม
น้ำจิ้มมันนั่นดีนะ
อืม
น้ำจิ้มมันเป็นเปรี้ยวแบบนี่นะ
อืม ไม่เอียนอร่อยอร่อย
มันเออไม่เลี่ยนอ่ะมันทำให้ไม่เลี่ยนอ่ะ
อืมเยี่ยม
น้ำจิ้มเป็นไง มันไม่เลี่ยนนะมันจะแบบเออมันจะทำให้ไม่เลี่ยนข้าวมันอ่ะ
ดีไม่เลี่ยนนะอืม เลี่ยนมาก
เนี่ยแจ๋วเลยนะ ได้ไหม แจ๋วนะ
อืม